สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมพยัคฆ์เล็กพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนของเหรียญเสมานะครับเลื่อนยศทบสองศิษย์สร้างถวายของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกโมนะครับ เหรียญค่อนข้างสวยเลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมเหรียญที่ผมได้มานะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญแถมยกลังนะครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเหรียญได้เลยครับ ด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าหากเป็นเนื้อเงินนะครับจะตอกอ่าเดี๋ยวผมขอรีวิวเป็นแถมยกลังก่อนนะครับสำหรับรายการนี้นะครับสำหรับรายการนี้แถมยกลังนะครับจะตอกงองูแล้วก็ทอทหารนะครับอยู่ด้านตรงกลางเหรียญนะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็นโค้ดศาลานะครับซ้ายมือจะเป็นตัวเลขนะครับ ตรงนี้จะตอกในส่วนของทบสองนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบพัดของหลวงพ่อนะครับเป็นพัดยศนะครับของหลวงพ่อนะฮะ ทำออกมาค่อนข้างดีเลยครับรุ่นนี้นะครับกำลังร้อนแรงมากเลยครับในกลุ่มตอนนี้เล่นหากันก็ราคาเริ่มโดดแล้วครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งที่ผมได้มาก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินลายธงชาตินะครับเหรียญจริงสวยมากครับรุ่นนี้นี่นะครับเก็บได้รีบเก็บนะครับผมบอกเลยครับรุ่นนี้การันตีแน่นอน นะฮะนี่นะฮะนี่เนื้อเงินจะตอกงองูอยู่ตรงนี้นะครับเป็นงองูแล้วก็โค้ดสาราอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ run number อยู่อยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นพัดยศเหมือนกันเป็นรูปไก่นะครับ สวยมากเลยครับรุ่นนี้แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับสำหรับส่วนตัวของผมแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของเนื้ออัปปาก้าครับเหรียญนี้เลยครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับโอ้โหเหรียญจริงนี่สวยงามมากเลยครับดูดิฮะดูความคมนะฮะ โอ้ยดูดิครับท่วมเลยครับอย่างนี้ ผมชอบที่สุดเลยฮะเหรียญนี้นะฮะ ผมกล้าการันตีเลยครับว่ารุ่นนี้เก็บได้ทุกเนื้อนะครับเก็บได้ทุกเหรียญจริงๆครับ นะฮะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เป็นอัปปาก้านะครับเอาขอไปครับที่เป็นซาตินที่ผมได้มาก็จะเป็นทองทิพย์นะครับสวยไม่แพ้กันนะฮะอันนี้จะเป็นทองทิพย์ซาตินนะครับดูนะฮะคลาสสิกมากนะครับ สวยแบบโบราณมากเลยฮะเห็นไหมฮะ โอ้โหไม่เก็บตอนนี้จะเก็บตอนไหนนะครับพี่น้อง <laughs> ส่วนเหรียญที่เป็นอัปปาก้านะครับรายการลุ้นเนื้อนะครับอันนี้นอกจากเนื้อเงินแล้วนะครับเหรียญอื่นๆจะไม่ตอกโค้ดอยู่ด้านข้างนะครับก็จะเป็นโค้ดสลาอยู่ฝั่งเดียวกันเดี๋ยวไปดูเหรียญอื่นนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่ผมมีก็จะเป็นในส่วนของเหรียญทองแดงซาตินนะครับนี่สวยไม่แพ้กันนะเห็นไหมครับ อันนี้ผมแกะซีลให้ได้ดูกันเลยนะครับ นี่ฮะ สวยคมมากนะฮะดูหน้าหลวงพ่อเลยฮะ สวยคมจริงครับรุ่นนี้ ดูนะ นี่ด้านหลังนะครับเป็นพัดยศนะครับเห็นไหมฮะสวยงามมากเลยครับ โอ้โหดูไก่นะดูยันพุทธซ้อนนะฮะ นี่ด้านบนก็จะเขียนฉลองอายุครบร้อยปีนะครับ ส่วนเนื้ออื่นๆผมก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทองแดงนะครับ ทองแดงลงยานะครับ นี่ลงยาสวยนะฮะ ลงยาคุ้ยพื้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างสวยเลยครับรุ่นนี้ ทำออกมาค่อนข้างดีเลยครับ รุ่นนี้เก็บได้รีบเก็บนะครับ ผู้สร้างก็ดีครับ ผลักดันตลอดนะครับ มีกลุ่มมีก้อนให้เล่นให้หากันได้นะครับ รุ่นนี้มีรายงานประกวด มีการประกวดอย่างแน่นอนครับ ผมกล้าการันตีครับ ทบหนึ่งตอนนี้ก็ไปไกลแล้วครับ นี่ทบสองออกมาก็ไม่แพ้หน้ากันนะฮะ ช่วงนี้ ส่วนทบหนึ่งเดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวให้ได้ดูกันนะครับ ทบหนึ่งอันนี้ผมก็เก็บนะครับ ทบหนึ่งแต่อันนี้ผมให้ดูเป็นทบสองก่อนนะครับ วันนี้นี่นะฮะ นี่เป็นทองแดงนะฮะ ค่อนข้างสวยเลยครับ สวยมากเลยฮะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งจะเป็นในส่วนของอัปปาก้านะครับ หน้ากากทองทิพย์นะฮะ นี่นะครับ ช่วงนี้กำลังร้อนร้อนแรงมากเลยครับในกลุ่มในก้อนนะครับกำลังเล่นหากัน ค่อนข้างไปไกลเลยครับราคานะครับ เก็บได้รีบเก็บครับ ผมกล้าการันตีนะครับ แล้วก็จำนวนในการจัดสร้างไม่เยอะครับ รู้สึกว่าจะจัดสร้างไม่เกิน สามหรือสี่ร้อยลังประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้แน่นอนนะฮะ นี่นะครับ ผู้สร้างดีครับ ผู้สร้างดันรายการมีรายการประกวดรองรับอย่างแน่นอนครับ นี่นะครับ ดูความสวยงามความคมของเหรียญนะฮะ ทำออกมาค่อนข้างดีเลยครับรุ่นนี้ นี่นะครับ จัดสร้างน้อยกว่าทบหนึ่งอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ทำออกมาค่อนข้างสวยครับ เพราะว่าได้มีการพัฒนาจากรุ่นแรกมาเป็นรุ่นสองนะฮะ ผมเป็นอีกคนนึงครับที่เลือกเก็บรุ่นนี้นะครับ ความหมายดีนะครับ เลื่อนยศนะครับ นี่นะครับ เลื่อนยศ เลื่อนบารมีค่อนข้างดีเลยครับ ผมกล้า confirm เลยครับ ครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวแค่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีคำพูดใดนะครับ ที่ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะครับ พกเจลล้างมือด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ